SCP Containment Did I you do myself เริ่มเลย Save เอา save แล้วกัน น่าจะดี save เนี่ยผมคงไม่ต้องตั้งหรอกมั้ง โอเคนะครับไปทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ SCP Containment Dude นะครับ Containment Dude นะฮะ ครับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับ กระทืบอะไรไม่รู้แหละนะครับ ผมกระทืบไปก่อนนะครับผมกระทืบเพื่อตัวเองนะครับไม่ใช่ อย่าทำจริงนะอย่าทำจริงไม่แนะนำให้ทำพูดได้เฉยๆเข้าใจไหมอะไรเนี่ยโหทำเป็นเฟียวนะ SCP 049นี่ทำเป็นเฟียวเลยกันนะ ฮะมันก็เฟียวมาสู้มา เฮ้ยกากกันนี่โอ้สู้ไม่ไหวหรอก ผมจะเล่นเอาให้ได้ฉากจบแล้วกัน ผมไม่หวัง ฉากจบรับไปหรอก หวังเลยฉากจบรักนะฮะ ยังไม่รู้ด้วยซ้ำเกมนี้มีฉากจบลับปะเนี่ย คือผมเคยเล่นไม่ได้แล้วผมจำไม่ได้แล้วผมได้ฉากจบปะ ถ้าจำไม่ผิดผมได้ฉากจบมาฉากจบนึง แต่มันไม่น่าเป็นฉากจบอันไหนผมยังไม่ยุ่งแล้วนะผมไม่แน่ใจว่าเกมนี้มี save ป่ะวะ ผมจำไม่ได้ ใช่มี โอเค อ๋อมันเกิดตรงนี้ผมก็นึกว่ามันไปตรง ASC 173ผมจำไม่ได้ ไม่ได้เล่นมัน1 ปีนี่ผมก็ไม่ได้ก็ไม่แปลก มีปุ่มกระพริบตาไม่ใช่เหรอรีแม่งเลย โอเค เอาจริงๆเราอ่านได้ผมขี้เกียจ <laughs> ใครบอกสันติเป็นทางออกเสมอไม่อ่ะ อ่านตาด้วยอ่ะ เหมือนเกมจะเล่นกันเยอะเนาะ อ๋อ มันมาข้างหน้าแล้วใช่ไหม มันมาข้างหน้าแล้วใช่ไหม อ่ะดี
Hey, just follow me.
เราห้ามผมจำได้ผมเคยหนีไปแล้วผมตาย
Oh, and by the way, we're authorized to
นี่ รื้อฟื้นคำจำนะ
exterminate any disobedient test subjects, so I'd recommend not doing anything stupid.
อ่ะฮะ โอเค เขาบอกให้เราตามไป ผมได้ยินชัดนะผมใส่เต็มไม่นั่นอยู่ ไม่ใช่เต็มดิสัก
Attention. Security Chief Franklin. Please report to
เร็ว
Containment Chamber 1 7
ห้ามนำหน้าเลยนี่ว่าถ้าจำไม่ผิดคือผมเคยนำหน้าตาย
immediately.
You don't have a girlfriend, do you?
หรือเปล่าว่า หรือนำหน้าได้
Is it that obvious?
ไหนผมลองดู
Well, I'm definitely not a mind reader.
ยิงนะ แต่ถ้าเกิดผมวิ่งน่าจะยิงถ้าจำไม่ผิด
Otherwise, I'd be locked up in this place. So, yeah, I'd say it's pretty damn obvious.
เพราะงั้น ผม save ตัวเองไว้ก่อนแล้ว
Well, how am I supposed to get a girlfriend anyway when I have this job?
กัน
I mean, I can't tell her about it.
ฮัลโหล ขออนุญาต
Tell her you work at some coffee shop or something.
มา
Well,
โอเคผมไปแล้วครับไป
what if I accidentally forgot to wash my hands here at work, and I came home and there was blood all over my hands?
แล้ว
What would I say to her then?
เฮ้ยพี่
I don't know.
ผมกับพี่ตารัวเลยพี่
Just tell her it's ketchup. Ketchup?
ถ้าจำไม่ผิด เขา save กันตรงไหน
Why would I have ketchup on my hands if I worked at a coffee shop? Oh,
นี้ปะ นี่โอเค รู้ละจำได้ละ
Just forget it.
วอจิ โก้
Well, we're here. I'm still disappointed I didn't get to punch you, but whatever.
เขาบอกให้เอานี้ไปปึ๊บ สามารถอ่านได้นะ SCP 173 ยูคลิดเป็น SCP
Attention all Class D personnel.
ที่จะ ต้องจะ
Please enter the containment chamber.
ดีสุดแล้ว
Please approach SCP-173 for testing. There seems to be a problem with the door control system.
ฮะมัน เป็น D9341
The door isn't responding
เข้าใจ
to any of our attempts to close it. So please maintain direct eye contact with SCP-173
ผมจำได้มันนั่นไงเตรียมออกเลยออกแล้วท่านผมอยู่ไม่ได้ครับ
and
ใจเว้ย วิ่ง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  โอเคช้าช้าช้าโอ้ ฟัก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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ฟักยูแมน เสียงไอ้แก่ปะเมื่อกี้ฮ่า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  นี่จะไม่เอาจะเจอแก่ จำไม่ได้จริงๆนะ ไม่จำได้มีไอ้แก่ไม่ใช่เหรอ โหมืดมากเลย ทางนี้แล้วกัน คือไม่รู้อ่ะฉันจะเสียงไปมั่วผมจำไม่ได้ว่ามันมี น่าจะไม่มีน่าจะไม่มี ผมต้องเดินไปอย่างนี้เพื่อให้ฉับจบก็บอกผมจำได้มันจะมีลูกการ์ดให้ใช้อยู่โอ๊ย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 เสียง682แน่เลย โอเคอันนี้ห้องนี้914อ่ะอันนี้ มันไอ้นั่นไม่ใช่เหรอไอ้เครื่องจักรไอ้นั่นผลิตได้ ไม่ใช่นะ โอเคเรามาโซนนี้โซนนี้คุ้นๆนะเหมือนผมเคยเจอของดีโซนนี้ อันนี้ ต้องใช้คีย์การ์ดอีก คุ้นๆนะเหมือนผมเคยเจอของดี โอ้โหดีนะกูไม่ไปโดนให้โดนทับหัวแตกตาย โอเค อุ๊ย เปิดเลยไหม ไม่อันนั้นมันประตูข้างหลังเปิดไม่ได้เหรอ เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้วะ งั้นเราต้องเดินไปข้างหน้า ตรงนี้ ไม่ยินเสียงใครพูดแต่ผมไม่สนแล้วกัน เฮ้ยเมื่อกี้เก็บแจกมันโอ้ยไอ้173มันมาอีกสัตว์ไอ้ น่าจะใช่นะตรงนี้ หรือเปล่าวะ อันนี้ไง การ์ดเวลหนึ่งผมน่าจะใช้กันตรงนั้นก่อนต้องลองดูจำได้แล้วมันจะมีแมปอยู่ใช่ใช่โอ้เกือบลืมไอ้ข้างล่างนี้ที่มี173ใช่ไหม เฮ้ย ผมปิดประตูดีกว่าวะ เฮ้ยมึงโดนตัวอะไรมาวะนะ ปิด ได้ยัง ใช้เวล1ใช่ผมจำได้แล้ว ไม่ระหว่างนี้ก็ปิดประตูด้วย โอเค เอาวินิเกเตอร์นี่แหละเวล2เวล2จะไม่ผิดมันเอาไอ้914ได้ใช่ไหม ผมจำไม่ได้ผมก็จำไม่ค่อยได้อะไร ถ้าผมลองไปเปิดเข้าสื่อก่อนเพราะผมไม่ได้เปิดใช่ไหมล่ะ ผมมาสำรวจใกล้ๆก่อนใช่ วิ่งไปเอา914ก่อนคลิปนี้อาจจะสั้นนะคะคลิปนี้อาจจะแค่มาพูดว่าผมจะเล่นเกมนี้นะฮะ เป็นโปรเจกต์ต่อไป ผมอาจจะต้องทิ้งกระดาษมั้งเนี่ยผมไม่ค่อยอ่านข้อมูลอยู่แล้วไง What นี่ผมทิ้งไปได้เอ้า ก็ทิ้งไปสิ ทิ้งไปแบตเตอรี่อ๋อต้องใช้แบตเตอรี่ ไม่ทำไงอ่ะ อ๋อผมจำได้ละผมต้องไปอัปเกรดไอ้นี่ก่อนไหม เป็นโปรเจกต์ที่เร็วมากๆเลยฮะเพราะผมจำได้ว่าผมเคยทำอะไรช้าๆมาก่อน โหนี่มันเป็นครั้งแรกเลยปะเนี่ยผมไปน่าจะไปถูกทางเนาะเราถึงมาได้เร็วขนาดนี้ มุกกระดงกระดาษนี่ทุกท่านก็ผมไม่เก็บแล้วกันใครให้ผมเก็บก็บอกมา ก็มันคงไม่จะไล่ข้อมูลอีกทีหรอกFirst aid kit เหรอเอามา เราจะวิ่งทำไมอ่ะ เราต้องเอาไอ้นี่ใส่ถ้าจะไม่ผิด ไม่อยู่ในเกินอยู่นอกเกินอยู่นอกเกินYou cannot combine two item เข้าใจ อึ๊บ โอ้ย ลำบากเว้ย ก็ออกมา แล้วก็ปรับน่าจะเป็น ไฟล์ไหม หรือ verify เอา verify แล้วกัน จริง ปิดประตูไว้แล้วโอเคถ้าปิดประตูไว้แล้วน่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่แน่ใจ น่าจะออกได้มาได้เป็นโอเค ผมได้อันติเมตมาแล้วผมก็1.3อยู่ใกล้เหรอ ผมว่าวงน่าจะเป็นตัวบอก ถ้าให้เดา ก็ไม่แน่ใจ ไม่ ผม save เกมเอาไว้ดีกว่า ผมจะลองใช้เครื่องนี้ดู Part นี้จะลองเครื่องนี้นะฮะ หนึ่งเปิดแล้วนะ เราจะลองการ์ด1กับการ์ด2ลงไปแล้วปรับเป็น Verify อีกรอบหนึ่ง ก็ถ้าเกิดเราทำไม่ได้ก็ไอ้นั่นไง เขาเรียกว่าไงนะ ที่นั่นอ่ะ กดกลับมา save ใหม่ไง น่าจะฉลาดอยู่ ผมจะได้เป็นเวล3ไหมได้เป็น master card ถ้าผมต้องโหลดเกม ผมน่าจะ save แล้วเพราะมันขึ้น save เกม อย่าโกงคุณอ่ะ มันแผนอ่ะ โอเคอยู่ แล้วเครื่องเป็นอะไรเนี่ยเปิด map แบบนี้ ใช่ save ทำงาน ถ้างั้นผมจะลองอีกอย่างหนึ่ง ทำกับเครื่องนี้ไม่ดีมาก สวย แล้วก็ปรับเป็นไฟไหมปรับเป็นไฟปรับเป็น Verify เหมือนเดิมก็ได้ Verify ไฟก่อนไหมไฟก่อน เราลองอะไรวะเนี่ย ถ้าเรามีไอ้การ์ดหนึ่งอันผมลองไปมาผมสองเอาสองมาบวกกันเป็นสามใช่ไหม ผมว่าน่าจะทำได้แหละ อะไรอะ ตกแต่งแบตเตอรี่ อันนี้ผมน่าจะเก็บไอ้แบตเตอรี่ที่ผมตายผมจำได้ผมเคยเจ็บมันแล้วตายอยู่ใช่ปะวะ น่าจะใช่นะน่าไม่ใช่หน้ากากนะถึงไอ้หน้ากากไอ้การ์ดที่ได้มาตอนแรกๆเลย นั่นแหละไอ้หน้ากากนั่นแหละ แล้วก็ หน้ากากลายต่อไปแล้วกัน ผมจะปรับหน้ากากเป็น Verify อันนี้ก็เป็นอันสุดท้ายนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยอยากจะลองอะไรแล้ว มา ปรับ Verify ไม่ Verify ผมลองเช็คแบบก่อนแล้วกัน ผมน่าจะได้หน้ากากที่น่าจะลองให้ผมสิ มีความแตกต่างอะไรไหม อ้าววิ่งได้ตลอดเวลานะฮะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีแต่มันจะมืดๆนะถ้าสังเกตดีๆ แล้วก็ let's go นี่หน้ากากทิ้งไว้นะ ทิ้ง เดี๋ยวนึงทิ้งก่อน ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ผมไปหาการ์ดหนึ่งอีกอันก่อนแล้วกัน คลิปนี้ผมน่าจะได้แค่14 นาทีเลย เพราะว่าเดี๋ยวไฟล์มันเต็มก่อน แต่ได้แมปมานี่เหมือนอุ่นใจเนาะ เอ๊ะมันเหมือนสั้นลงเรื่อยๆเดี๋ยวผมคิดเอง ผมจะลองมาทางนี้ดู โอเคทางนี้ไปทางนู้น ทางนู้นมันเหมือนตันอ๋อไม่ใช่มันไปต่อ โลไม่มีใคร มันสั้นจังวะ กูว่าแล้ว มันอยู่ทางนู้นเหรอวะ ก็ว่าวงมันเล็กมันคือไอ้ที่บอกเลยบุว่ามันอยู่ไหนนี่เอง ตรงนี้คืออะไรวะ ตรงนี้มันเพิ่มแล้วกูเห็น ฟัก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  เรามาจากทางไหน ทางนี้ปะ ไม่ใช่ โอ้ย มันต้องสามเปล่าวะเนี่ย ก็ลองกลับไปที่เดิม นะโอเค ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมไปดูไปเช็คก่อน ขี่เรามาจากทางนู้นนะ ก็วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปใจเย็นใจเย็นก่อน ขี่สายฟ้า ตรงนี้ต้องวิ่ง ผมต้องเซฟเกมตรงนี้ว่ะ โดนเหรอวะ โหลดเกมเลย โดน ผมต้องเดินเข้าไปใกล้ก่อน เห็นไหม ว่าเสร็จแล้วซ้ายแล้วเผื่อเราเผื่อเซฟได้ นี่ถ้าเกิดผมผ่านตรงนี้ไปได้เดี๋ยวผมจะลงคลิปเลย อาจต้อง เดี๋ยวผมค่อยมาหาวิธีคลิปหน้ากันบายครับ